ณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เองยังรอท่าทีที่รัฐบาลจะหารือกำหนดวันเลือกตั้งยอมรับว่าโหวตเลือกตั้ง ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นไปไม่ได้แล้วและยังเรียกร้องให้รักษาการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอนุญาตกลุ่มนิติราษฎร์ ว่า ให้ชี้แจงนะครับว่าออกช่อง สิบเอ็ด ได้อย่างไรครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งพูดถึงการนัดหารือร่วมกับรัฐบาลถึงการตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งอีกครั้งหลังจากที่การหารือเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมยังไม่ได้ข้อยุติ โดยบอกว่าขณะนี้ยังคงรอรัฐบาลเป็นฝ่ายนัดวันเวลาและสถานที่ ซึ่งประเด็นการหารือกกต.ยังต้องขอความชัดเจนในสองประเด็นเดิมคือเรื่องอำนาจของผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ว่ามีอำนาจสามารถทูลเกล้าทูลกระหม่อมหรือรับสนองพระบรมราชโองการได้หรือไม่และประเด็นพระราชกฤษฎีกาให้อำนาจกกต.แจ้งไปยังนายกรัฐมนตรีให้สามารถเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปหากเกิดเหตุการณ์ไม่สงบระหว่างจัดการเลือกตั้ง นายสมชัยระบุว่ายังมีประเด็นต้องหารือเพิ่มเติมเรื่องสถานการณ์ปัจจุบัน ว่ามีความพร้อมมากน้อยเพียงใดในการจัดการเลือกตั้ง เบื้องต้นอาจจะให้หน่วยงานความมั่นคงเสนอแผนการรักษาความปลอดภัยการเลือกตั้งเพื่อให้เกิดความมั่นใจจะสามารถสนับสนุนกกต.ในการจัดการเลือกตั้งให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไม่สูญเปล่าพร้อมกับย้ำว่า วันเลือกตั้งตามกรอบเดิมที่กำหนดไว้คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั้นเป็นไปไม่ได้แล้วเนื่องจากระยะเวลาไม่เพียงพอต่อกระบวนการตราพระราชกฤษฎีกาครับจึงจำเป็นจะต้องหารือเพื่อกำหนดวันที่ชัดเจนใหม่ นายสมชัยยังตั้งข้อสังเกตถึงการหารือครั้งต่อไปว่าหากต้องมีการยกเลิกหรือยุติกระทันหัน เพราะ เกรงว่าผู้ชุมนุมจะเข้ามา ก่อกวนอีกครั้งนั้นจะสามารถจัดการเลือกตั้งให้จะสำเร็จได้อย่างไร เพราะเชื่อว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาอีกแน่นอน นายสมชัยบอกว่าการประชุมกกต.วันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้จะเสนอให้กกต.ทำหนังสือสอบถามไปยังรัฐมนตรีที่กำกับดูแลช่อง สิบเอ็ด ถึงการถ่ายทอดการอภิปรายของกลุ่มนักวิชาการนิติราษฎร์ที่มีขึ้นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาระหว่าง สิบแปด นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตว่าเป็นคำสั่งถ่ายทอดของใครและใช้เงินในการดำเนินการเท่าไหร่ เนื่องจากเนื้อหาที่นำเสนอเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลและมีความมีการนำเสนอข้อมูลที่สร้างความแตกแยกและสับสนต่อประชาชนยกตัวอย่างเช่นการระบุว่ารัฐบาลสามารถทูลเกล้าทูลกระหม่อมนำเสนอพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งได้เองโดยไม่ต้องความขอความเห็นชอบจากกกต.หากพบว่าเป็นการดำเนินการโดยผู้บริหารสถานีก็จะดำเนินการตักเตือนอย่างเป็นทางการต่อไปครับ